ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้พบกับช่องเหยื่อเบา Fishing ครับ พบกับผมนะครับนันโนกนะครับวันนี้ก็มาตกปลาอยู่ที่ หมายท่าแร่ครับท่าแร่ ก็เป็นแพนะครับเป็นแพ ครับ วันนี้ก็มากะเย็นนะครับ พอดีวันนี้แพว่างช่วง เย็นๆนะครับ เราก็เลยลงมาก่อนนะครับ ครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ ขนมปังขาว นวดด้วยแยมโล แล้วก็โคเชื้อ สามตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ สวยครับสวย ก็ใส่ประมาณสี่ห้า ใส่ประมาณสี่ห้าโลนะครับ ครับเมื่อกี้กินอีกตัวครับ กดถ่ายไม่ทัน ตอนนี้มาสี่ห้าแต้มแล้วครับ ครับเดี๋ยวรอลุ้นเรื่อยๆครับ ครับพอดีตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับไม่มีใครมาช่วยนะครับไม่มีใครมาช่วยนะครับ มี นานาข้างๆมาช่วยตัก ครับเดี๋ยว เย็นๆสมาชิกน่าจะเพิ่มอีกคนครับ แต่ตอนนี้ก็ กินเรื่อยๆครับกินดุอยู่ครับ สี่ห้าตัวแล้วครับไซส์ประมาณสี่โลห้าโลนะ ก็กินหัวเชื้อทั้งแดงทั้งทั้งเขียวนะครับ ครับเดี๋ยวเราลุ้นเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ
ไหนตัวไหนวะเชื้อ
ยังหมดได้ ชิดเดียวเดียวล่างครับ
หัวเชื้อเบาอ่ะ
ครับ ครับก็ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ เริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวเราลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ คร่าวๆน่าจะได้ประมาณแปดแต้มแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยว รอสมาชิกมาเสริมทัพอีกหนึ่งนายนะครับ ก็ มากินเป็นพักๆนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ จะกินช่วงน้ำเดินนิดๆครับ น้ำตายก็ รอครับรอรอรอลุ้นเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศยามเย็นครับชม สมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งนายแล้วนะครับ นายใหญ่นะครับโอเคครับ
อันนี้โทรนานยัง
นานแล้วนานแล้ว มาถึงก็ ตีเหยื่อใหม่นะครับ ตอนนี้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งครับเป็นสองแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวก็รอลุ้นเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ตั้งแต่มืดมายัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่ได้ตัวเลยครับโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูนะอย่าตีเหยื่อครับ ลองตีหัวหันดูบ้างครับ เริ่มดึกปลาเอื้อนนานแล้วครับ จากขนมปังกินไปแปดตัว เดี๋ยวลองตีหัวหันดูบ้างครับ รอลุ้นครับ อ่าแล้วก็ฉีกเยอะ ไปแล้วครับ คิวแดงครับ ดึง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  ได้ครับ
อยู่มาสี่
สี่ อันนี้ห้าตั้งตะโก
โอ้ใส่ดีอยู่นะนะ ใส่ต้มเลย
เดินทางกลับครับ ครับก็หกโมงครึ่งนะครับก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ เดินทางกลับ ครับก็สำหรับหมาย ท่าแร่วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดธันวานะครับ ก็เป็น เรียกว่าเป็นปลายปลายแล้วนะครับที่ ปลาที่ท่าแร่เริ่มจะซาลงแล้วนะครับ ก็เราก็มีโอกาสมานานๆจะได้มาสักทีครับมีภารกิจ จัดว่าวันนี้ก็กินทั้งขนมปัง ขนมปังขาวแล้วก็หัวเชื้อนะครับ คิ้วแดงแล้วก็หัวเชื้อ เขียวมาวัดสุดสองนะครับ ที่เพิ่งทำลองเทสดูนะครับ ก็ สรุปสรุปผลงานวันนี้ พอได้มันนะครับพอได้มัน สองคนนะครับได้ไป เก้าตัวครับเก้าตัว สวายไซส์ประมาณ สามโลถึงสี่โลนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับกันครับแยกย้ายกันแล้วนะครับสองคน มีเวลาไม่ค่อยมากนะครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ฝาก ช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ